โอเคบัดนี้สิย่างเมื่อบ้านเด้อค่ะสิย่างเก็บลงไปแล้วก็เมื่อบ้านเฮาพี่น้อง เต็มทางแล้ว โอ้ยหมานคักมื้อนี้พี่น้องเอ้ยขึ้นมาตอนหกโมงครึ่ง <laughs> อันนี้ทุ่มทุ่มครึ่งแล้ว ประมาณชั่วโมงหนึ่งป้าเสียดายพี่น้องเน่าทิมเบิร์ดเห็ดเสียดายแห้งค่ะเบิ่งบรรยากาศไปน้ำพี่น้องเนาะอ่ะกันภาพมูเจ้าเวียนหัวตีใหม่ขอโทษด้วยค่ะเด้อ <laughs> สุดยอด ป่านั้นยังไม่ขึ้นไปนะ มันมันจะมีถนนขึ้นไปอีกใช่ไหมเดี๋ยว มือหนาคอยชีขึ้นไปเลยเพราะว่ามันสั้นแห้ง ขาสั้นหมดแล้วพี่น้อง ขาพอไหวแล้ว เพราะว่าตีไม้ขึ้นมามีแต่มีแต่แบบสั้นเป็นเขาสั้นเลยค่ะ มันบ่เป็นทางเรียบนะคะ ฉะนั้น มื้อนี้พ่อแค่นี้ วันอาทิตย์เขาขึ้นมาใหม่นะคะ ตีไม้กับบ่ได้ว่าจะขึ้นมาพี่น้อง ได้เห็ดอยู่โรงเรียนตีหน่อยดอกหนึงก็ได้อ่ะไหนๆเราก็เก็บแล้วก็ขึ้นมาเลยทีนี้นะคะ เลิกงานแล้วทำงานเสร็จเรียบร้อยพรุ่งนี้ก็ทำงานอีกวันหนึ่งวันสุดท้ายนะคะ เพราะว่าตีไม้ให้งานหลายชั่วโมงพี่น้อง มื้ออื่นกับมื้อสุดท้ายแล้วกะ อ่าเฮิรนยังล่ะโอเคนะพี่น้องนะเดี๋ยวเราไปเบิ้ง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 อีก <laughs> ตีไม้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาพี่น้องพุ่นนะป๊าดเบิ่งดูอ้ายอันเถอะนะโอ้ยป๊าดพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาหัวไข่หัวอยู่คนเดียวพุ่นนะดอกงามงามได้บาทที่นี่พี่น้องจ๋าไปไปไปพุ่นนะอีกดอกนึงข่อยกระตาเซอตาเซอได้พี่น้องว้ายสองดอกสองดอก <laughs> คุณพี่น้องอ่าเดี๋ยวปิดไว้อีกดอกนึงจ้าคุณนะโอ้ยดอกนี้งามแห้งดอกนี้งามแห้งจ้ะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยเอาไปจ้าไปมันสิมันสิคำก่อนพี่น้องไปป๊าดพี่น้องเอ้ยพูดอะอ๋อไม่ได้แล้วค่ะนั่นเน่าแล้วอันนี้เน่าค่ะไปค่ะป๊าดอุ้ยอันนั้นก็เน่าแล้วเด้อค่ะโอ้เสียดายได้มากพอท่านตอนตีไม้มาเก็บน่ะมันมันบ่มีเลยค่ะนี่โอ้เสียดายดอกยังไม่ใหญ่ค่ะแถวบ่ได้เลยค่ะคุณป๊าดพี่น้องเลย <laughs> ข่อยสีอ่อนคุณน่ะ อันนี้ อันนี้ก็ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ พี่น้อง อันนี้ก็ไม่ได้นะคะเน่า ดอกใหญ่แห้ง ไปค่ะ โอเคนะจ๊ะตี๋มายกำลังสิลงข้างล่างจ้ะพี่น้อง ทางมันจะสั้นในจักหน่อยสี่สองทุ่มแล้ว แต่ว่ามันก็บ่เป็นตาย่านดอกค่ะเพราะว่ามันก็ยังแจ้งอยู่เนาะพุ่นน่ะ ปลาเห็ดปลาโอ้เห็ดปีนี้หลายหลายพี่น้อง โศกบ่ดีโศกบ่เข้าคางค่ะ อ่าเนา ขามันดันขามันแป้วบ่แล้วขามันบ่แน่นตี๋มายเลยบ่เอา นะคะก็ได้มาแต่อันคู่หนึ่งอยู่เห็นว่าก็ได้พี่น้องเจ้าเบิง คู่หนึ่งอยู่ค่ะมีแต่ดอกงามๆเด้อค่ะพุ่นน่ะ เออมีแต่ดอกงามๆค่ะ อันตี๋มายเศร้ามีแห้งขาขาสั่นยิกๆๆอยู่พี่น้องเลย <laughs> สิถือลงกล่องลงไปผู้เจ้าก็สิเวียนหัวอีกล่ะพี่น้อง นะคะ คลิปนี้จังใดก็ฝากอันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ตี๋มายนี่เด้อบ่ได้ลงคลิปหลายมือมันก็ปิดกั้นการมองเห็นแล้วแหละตี๋มายว่านะคะ เออนะคะ เอาเดี๋ยวลงไปข้างล่าง เดี๋ยวเฮาค่อยไปถ่ายข้างล่างพี่น้อง มาบ่ทันนะคะเห็ด เสียดายแห้งพี่น้องจุ่มละจุ่มละเจ็ดแปดดอกน่ะ อ่าจุ่มหนึ่งนะ เจ็ดแปดดอกเจ็ดแปดดอกพี่น้องค่ะมันบ่เน่าตั้งแต่ขึ้นบ้านแรกๆหนูได้เต็มถังสองถังแล้วล่ะค่ะ อ่าเพราะว่าเอาถุงมานำอยู่โอเคเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวตี๋มายสิลงไปข้างล่างเดี๋ยวตี๋มายสิถ่ายข้างล่าง ตอนย่างกลับบ้านเนาะพี่น้องมันครบแปดนาทีนะคะโอเคเนาะไปค่ะ วิวสวยแห้งพุ่นนะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอเคนะคะไป ค่ำแล้วพี่น้องกลับบ้านเฮา <laughs> ไปเห็นอยู่จุ่มหนึงโอ้ย สีอ่อนได้พี่น้องเด้ ตั้งข่อยมาตั้งแต่สองมือที่แล้วข่อยก็ได้โอ้ยบ่อยากพากพี่น้อง โอ้ไม่อยากจะพากเลย เกิดอะไรขึ้น <laughs> แล้วพี่น้อง อันนี้คือ เวลาตอนสองทุ่มนะคะ เดือนหน้านี่มันก็สิเริ่มเริ่มมืดแล้วเด้ อ่าเริ่มมืดแล้ว เริ่มมืดเริ่ม เริ่มนั่นแล้วเด้พี่น้อง มันหนาฝนน้ำแล้วก็ฝนตกหลายเห็ดกะเน่า เห็ดมีแต่ดอกงามๆแต่หากขามันแป้วพี่น้อง มันเปียกฝนง่ายค่ะ อันนี้ก็สิย่างลงเมื่อแล้วบักเห็บสิเต็มหัวแล้วบัดที่นี่ โอ้ย แต่ละมือแต่ละเดพี่น้องเอ้ย บ่สวง ข่อยคิดว่าข่อยเอาหมวกอาบน้ำมานำ หมวกอาบน้ำเสียงแต่มื้อนั้นก็บ่เห็นอีกเลยค่ะพี่น้อง นะคะไปค่ะ สองทุ่มนะคะสองทุ่ม สองทุ่ม สองนาที นี่สองทุ่มสองนาทีนะคะ อยู่นี่ว่าเป็นตาย่านเนาะพี่น้องถ้าอยู่เมืองไทยก็เป็นตาย่านอยู่จ้ะ ตี๋มายก็อยู่อ่า แถวเฮเลซุนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ ป่านี่สงบดีแท้ๆพี่น้องเอ้ย ซอยนี่สงบดีบ่วุ่นวายบ่อีหยังกับไผ นะคะ ตี๋มายก็ ตี๋มายก็ทำงานพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้าย แล้วก็รอ นะคะ เพราะว่าตี๋มายวันที่สิบเก้าตี๋มายเป็นรายรายงานตัวแล้วพี่น้องพี่น้องแต่ว่า รายชื่อมันบ่มีนะคะรายชื่อตี๋มาย บัตรเราที่นางมันก็เต็ม ฉะนั้นตี๋มายก็ต้องรอนะคะ อ่า เห็นครูบอกว่าประมาณเดือนนึงนี่แหละ อาจจะบ่ถึงเดือน เพราะว่าน้ำอาจจะตกหล่นนะคะ พี่น้องเพราะว่าตี๋มายเพิ่นสมัครให้เพิ่นเป็นเพิ่นสมัครให้ตี๋มายแล้วแหละเพิ่นว่าไปวันที่เปิดเทอมวันที่สิบเก้าเนาะซีว่าสองปีนะพี่น้องแต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะ ตี๋มายรอได้ค่ะ รออีกแค่ เดือนหนึ่งก็ไม่เป็นไรค่ะ อืม เรากลับวันจันทร์นี้ตี๋มายก็ต้องไปหารัฐบาลอีกเด้อพี่น้องนะคะ นี่ โอ้พี่น้องเห็นปะ งามแห้ง งามงามงาม โอเค ทีนี้เราก็มาถึงตรงนี้แล้วเราก็จะเดินกลับบ้านแล้วก็ตี๋มายก็จะไปอาบน้ำนะคะ อาบน้ำก่อนมาล้างเห็ดค่ะพี่น้อง บักเห็บสิเต็มหัวแล้วประเทศนี้ ย่างไปนะพี่น้องเฮา <laughs> โอ้ยเมื่อยได้บาดนี้ตอนตอน ตอนตอนเห็นเห็ดตอนเห็นเห็ดพี่น้องเอ้ยฝ่าวลุ่มเอาลุ่มเอาพี่น้อง พอพอลงมาตาเก็บเห็ดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่อนแรงนะทีนี้ อ่อนแรงอย่างมาก พรุ่งนี้ก็ไม่รู้ว่าจะแดดออกไหมนะพรุ่งนี้น่ะโอ้ย สองทุ่มนะคะ แดดบ่มีแดดก็พึ่งนี่ละแดดมันมีตอนสองทุ่มพี่น้อง เออ อะไร นี่เห็นปะไปค่ะ สีทนได้เนาะ ปีนี้ก็ สมใจอยากพี่น้องเก็บเห็ดแล้ว เสียดาย ตี๋มายบ่ได้ไทยที่ว่าอัน อ่าเห็ดที่มันมัน มันใส่บ่ได้นะคะแต่ว่ามันดอกดอกใหญ่งามเลยแหละ ถ้ามันยังดีแข็งๆนี่พี่น้องก็ เสียดายน่าจะขึ้นมาตั้งแต่สองวันที่แล้วเนาะ มันกับฝนตกฟ้าฮ้องซุมื้อเนาะพี่น้องตกแห้งพร้อมเนี่ย ฝนยังมาตกกระดอกกระแด่ ปลาที่เคยออกหลายๆกะ ก็บ่ค่อยออกได้พี่น้อง บัดนี้ปลาใหม่ได้บัดนี้ไปเห็นปลาใหม่พี่น้องว้าย งามแฮง นักเฮ็ดบ่แม่นหยังดอก ไปไปไป ไปสิฮอดบ้านเฮาแล้วล่ะ โอ้ย ตี๋น้อยเนี่ย บอกให้ย่างมาหับบ่มาหับเลย นี่นะคะ โอ้ย ขึ้นมาเก็บรอบนี้รอบที่สามวันอาทิตย์เรามาใหม่เนาะ ถ้าวันอาทิตย์มันฝนตกก็บ่ได้มาเลยค่ะ เพราะว่าย่าน เพราะมันฟ้าฮ้องนะพี่น้องก็ย่านเนาะ เกิดว่าฟ้าผ่ามานี่ จักแมบแมบแมบอยู่กลาง ป่านี่ก็บ่มีผู้ใดเห็นอีกล่ะ แม่นบ่ซั่น <laughs> โอ้ได้หลายอยู่เด้อพี่น้องที่แม่ก็สิลวกลวก ลวกลวกแล้วก็เอาใส่ช่องแข็งไว้กินหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยววันอาทิตย์เราขึ้นไปอีก วันอาทิตย์ โอ้นะพี่น้อง โอ้ปลายามแลง ไป ตี๋มายก็สิ ลงแล้วเด้พี่น้อง ฮอดนี่แล้วก็ตี๋มายก็สิลงเนาะค่ะเนาะ โทษตี๋น้อยมาหับเอาเนี่ย ไม่หรอก นี่ค่ะ งาม สองทุ่มเท่าไหร่เนี่ย สองทุ่มสิบ ตี๋มายก็ย่างเร็วอยู่เด้อค่ะมาตั้งแต่หกโมงครึ่ง บ่แม่นหรอกมันใช้เวลาเพราะว่ามันเป็นเขามันมันบ่แม่นทางเรียบจ้ะมันมันชันขึ้นเลย อ่าแล้วมันใช้เวลาจักหน่อย อ่าใช้เวลาจักหน่อย เออพอขึ้นไปแล้วป๊าดพี่น้อง <laughs> บ่อยากพักเฮ็ดอิหยังมาก็ว้าย ส่วน เพราะว่าปีปีที่แล้วตี๋มายบ่ได้ขึ้นไปเก็บไงพี่น้อง ป๊าดปีนี้แบบ เราบ่เราก็ลัน เราก็อีหยังพี่น้อง ดินเขาดี เออดินดีฝนตกดีน้ำอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างดีเบิด ผลไม้รากไม้เห็ด ของทะลอกทะเล ว้ายพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปตรงนั้นเดี๋ยวตี๋มายสิลง ลงคลิปแล้วก็สิบอกลาหมู่เจ้าไป นะคะ อ้อ เมื่อยได้เดี๋ยวนี้ <laughs> นี่ละอยู่ใกล้ๆฟาร์มมันสิเหม็นฟาร์มม้าฟาร์มงัวฟาร์มแพะฟาร์มแกะ ฟาร์มรามะ ดีปีนี้ไม่ไฟช็อตเพราะว่าอะไร เราต้อง save ตัวเองไงทุกคน นะคะ โอเคนะคะ ตี๋มายก็จะขอล่ำลากันไปก่อน การในคลิปนี้เด้อพี่น้องยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กันเข้ามาหลายๆเด้อค่ะเด้อผิดพลาดประการใดตี๋มายก็ขอโทษขออภัยนะคะ จังใดก็อย่าลืมซอย ดันดันช่องให้ตี๋มายในเด้อค่ะเด้ออ่ะ สำหรับคลิปคลิปนี้ตี๋มายก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะคลิปนี้สิยาวจักหน่อยบ๊ายบายค่ะ